สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน เอ พี เก้าเก้า Shop วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องของแบรนด์ Discovery นะครับนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่น เอส ดี นะครับ เป็นเลนส์ เอส ดี ทั้งคู่เลยนะฮะ เป็นรุ่น FFP ที่เลนส์ขยายตามซูมนะครับ ตัวแรกนะฮะตัวที่หนึ่งนะครับ จะเป็นตัว เอส ดี อัตราขยายก็เริ่มตั้งแต่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ เท่า ขนาดหน้าเลนส์ ห้าสิบ มิล sfir FFP ตัวที่สองก็จะเป็นตัว เอส ดี อัตราขยายก็ ห้า เท่าถึง สามสิบ เท่า ขนาดหน้าเลนส์ก็ ห้าสิบหก มิลนะครับ เอส เอฟ พี sfir FFP นะครับเส้นเลนส์ขยายตามซูมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว สี่ อัตราขยายก็ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ เท่าหน้าเลนส์ห้าสิบ นะฮะ ตัวนี้น้ำหนักเขานะครับ น้ำหนักตัวตัวกล้องนี้ก็อยู่ประมาณสัก เก้าร้อยหกสิบ กรัมนะครับ ความยาวของตัวกล้องก็ประมาณสัก สามร้อยสิบแปดมิลลิเมตรนะความยาวของตัวกล้อง ตัวนี้เขาจะเป็นตัวหน้าเลนส์ห้าสิบ มิลนะครับนะครับ ท่อยิบท่อนี้สามสิบสี่ มิลนะครับ ปรับหลาด้านข้าง ไฟจะมีสีเดียวคือสีแดง ปรับความเข้มได้หกระดับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับอัตราขยายก็เริ่มตั้งแต่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ เท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ สำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะครับ ตัวนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นสายตาปกติไม่ต้องปรับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ ซ้ายขวา ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับสูงต่ำนะครับ ปรับ zero ได้ ตัวนี้จะปรับนอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะฮะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับนอก โดยทั่วไปแล้วนี่นะฮะ กล้องของแบรนด์ Discovery เนี่ย เวลาปรับสูงต่ำหรือว่าจะปรับ ซ้ายขวาเนี่ยต้องยกนะฮะ แต่ชุดนี้ไม่ต้องยกนะครับ นี่ปรับได้เลยนะฮะ นี่ ครับ ปรับได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ตัวนี้ปรับได้สูงสุดเลยนะนะครับ ประมาณสัก เนี่ยสูงสุดห้าร้อยหลานะครับนะครับ ต่ำสุดก็ประมาณสักยี่สิบห้าหลานะครับ ปรับได้ต่ำสุด ปรับได้สูงสุดถึงห้าร้อยหลาไปจนถึง infinity เลยนะครับ นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัว อัตราขยายก็ ห้าถึงสามสิบ เท่าขนาดหน้าเลนส์ก็ห้า ห้าสิบหก มิลเนี่ย น้ำหนักเขาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ กรัมเลยนะครับนะครับ ความยาวของตัวกล้องประมาณทัก สามร้อยเอ้ยโทษทีครับ ความยาวของตัวกล้องนะครับอยู่ที่สามร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับความยาวของเขานะครับ ตัวนี้ก็ หน้าเลนส์ห้า ห้าสิบหกมิลเลยนะฮะนะครับ ท่อเนี่ยสามสิบสี่มิลปรับปรับ ปรับหลาด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับไฟไฟจะมีคือสีเดียวฮะสีแดงนะครับปรับความเข้มในหกระดับ ตัวนี้เป็นตัวปรับอัตราขยายนะครับอัตราขยายก็ต้องเริ่มตั้งแต่ห้านะครับถึงสามสิบเท่าเลยนะครับอัตราขยายเขานะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นตัวปรับ ปรับ ซ้ายขวานะครับนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปรับสูงต่ำปรับ zero ได้ เหมือนกับตัวแรกเลยนะครับไม่ต้องยกนะปรับได้เลยนะครับนี่ หมุนได้เลยนะครับ ตัวนี้ปรับได้สูงสุดเลยนะฮะปรับได้ประมาณสัก อัตราขยายสูงสุดก็ประมาณสักห้าร้อยหลาได้นะฮะตัวนี้ครับ เนี่ย อัตราขยายสูงสุดห้าร้อยหลาไปจนถึง infinity เลยนะครับ นี่ครับ ต่ำสุดก็ประมาณสักยี่สิบห้าหลานะครับอัตราขยายต่ำสุด สูงสุดก็ห้าร้อยหลาไปจนถึง infinity ตัวนี้ปรับหลาไอ้ตัวนี้เป็นตัวปรับ zero นะครับ เวลาปรับ zero นะครับให้คลายน็อต ด้านข้างนี่นะฮะสี่ตัวนะฮะ ขายพอรวมๆพอนะครับไม่ต้องหมุนออกสุดนะครับ ยกฝาครอบออกนะฮะนี่ครับฝาครอบยกออกนะครับ เนี่ย เนี่ยเซตนี่มีเลขศูนย์ไหมครับตรงกลางนี้นะครับ มีขีดตรงขาวๆนี่นะ ตั้งเลขศูนย์ให้ตรงกับขีดเขานะครับ กดให้สุดนะครับ แล้วก็หมุน น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ เอาพอตึงๆมือพอนะฮะไม่ต้องหมุนแน่นมากนะครับเดี๋ยวจะน็อตก็จะหวานนะครับ ตึงๆมือก็พอ เนี่ยอยู่แล้วครับ ทั้งสี่มุมเลยนะหมุนทั้งสี่มุมเลยนะไม่ใช่หมุนสองมุมสามมุมนะครับ หมุนให้ครบเลยนะครับ อยู่ละ นะนะครับปรับง่ายนะด้านนี้เหมือนกันนะครับปรับมันเซตเหมือนกันแหละฮะ นี่ครับอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูเส้นเลนเขานะครับ ทั้งคู่นี้นะฮะ กล้องทั้งคู่เนี่ย ฟังก์ชันการใช้งานนี่เหมือนกันเลยนะครับ จะต่างกันที่ แค่ น้ำหนัก ความยาวของตัวกล้องแล้วก็จะขยายนะครับ เส้นเล็งนะครับ FFP เหมือนกันแต่เส้นเล็งจะเหมือนกันเลยนะคู่นี้นะฮะ แล้วก็เป็นเลนส์ HD ทั้งคู่เหมือนกันเลยนะฮะนะครับเดี๋ยวดูเส้นเล็งเขานะครับทั้งคู่นี้เส้นเล็งเหมือนกันนะครับ นี่ครับเส้นเล็งเขา นี่ครับ ไฟนะฮะก็จะเป็นไฟแบบทรงนี้นะครับ ไฟก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเป็นไฟอ่ามีจุดแดงตรงกลางนะครับ ไฟก็จะมีด้วยกันทั้งหมด อ่าหกระดับนะครับปรับความเข้มหกระดับ นะครับสีแดงคือสีเดียวนะฮะ ตัวนี้จะเป็นขาแถมนะครับขาเนี่ยจะเป็นของ Discovery แถมให้หนึ่งคู่นะ ขานี่จะมีให้เลือกใช้งานอยู่สองขนาดนะครับขนาดยี่สิบมิลกับกับสิบเอ็ดมิลนะครับ ถ้าท่านไหนใช้รางอ่ายี่สิบมิลหรือว่า สิบเอ็ดมิลก็แจ้งมานะครับทางร้านก็จะจัดให้นะครับ อ่านิดนึงนะฮะสำหรับท่อนะที่แถมไปนี่นะครับ ท่อนี้นะ บางท่านเนี่ยไปหมุนเกลียวหวานนะ ถ้าหมุนฝืนเขานะท่อนี้ไม่ต้องหมุนไม่ต้อง ไม่ต้องบังคับเขานะฮะค่อยๆหมุนเขานะครับเวลาเวลาติดติดท่อบังแสงนะครับ นะบางคนนี่ไปฝืนนะฝืนนี่เกลียวหวานเลยนะเสียเลยนะครับ นี่ครับค่อยๆหมุนนะครับ เนี่ยนี่ครับ ทั้งคู่เนี่ยนะฮะหมุนหมุนให้ตึงๆพอ ตัวนี้เหมือนกันนะครับนี่เขาจะแถมนะท่อเนี่ยเขาแถมให้ทุกทั้งสองตัวเขาจะมีท่อบังแสงให้อยู่แล้วครับ เห็นไหม จะเข้ายากนิดนึงเพราะเกลียวเขาเกลียวละเอียดนะครับค่อยๆหมุนนะครับ เนี่ยเขาจะเข้าร่องเขาพอดีแหละครับ ไม่ต้องฝืนนะครับค่อยๆหมุน เนี่ยอยู่แล้วครับ สำหรับของแถมเขานะครับก็จะมีท่อบังแสงนะครับนี่ท่อบังแสงให้หนึ่งหนึ่งอย่างละตัวนะฮะมีท่อบังแสงแถมให้ แล้วก็ ขาเนี่ยเป็นขา Discovery หนึ่งคู่นะครับแล้วก็ ฝาเปิดปิดจะเป็นแบบยางซิลิโคนทั้งคู่เลยนะครับนะครับแถมให้นะครับ นี่ครับฝาเปิดปิดนะครับ เป็นแบบยางซิลิโคนนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่นี้นะฮะใช้ก้อนเดียวแต่ว่าแถมให้สามก้อนนะครับนะครับเป็นแบรนด์ Panasonic แถมให้นะครับแล้วก็ ระดับน้ำนะครับตั้งกล้องหนึ่งตัวนะฮะ พร้อมผ้านะครับผ้ากำมะหยี่นะครับ นะอย่างละชุดนะครับแล้วก็คู่มือนะครับ พร้อมใบรับประกันสินค้าหนึ่งเล่มนะครับ สินค้าเนี่ยมีรับประกันหลังการขายนะครับนะครับ ก่อนจัดส่งก่อนแพ็คเนี่ยฮะทางร้านได้ตรวจสอบสภาพนะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทางร้านไม่จัดส่งนะครับ แล้วก็ น้ำมันนะฮะ น้ำมันชโลมปืนเนี่ย ก็ประโยชน์ของเขาก็ป้องกันสนิมนะครับช่วยในการหล่อลื่น สำหรับ เอฟ ซี นะครับ เอ พี เก้าสิบเก้า Shop เนี่ยแถมให้หนึ่งขวดนะ ถ้าไปซื้อก็ขวดละสองร้อยนะครับนะครับ แถมน้ำมันชโลมปืนหนึ่งขวด ทั้งสองตัวนี้นะฮะกล้องนี้นะเขาก็จะมี คิว ซี นะครับนี่ นี่นะ เป็นมาตรฐานจากโรงงานนะครับเนี่ย นะครับทั้งคู่เลยนะนะครับ นี่นะ ราคานะครับสำหรับราคาแล้วก็รายละเอียดของตัวสินค้านะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าทักไลน์มาสอบถามได้นะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็ โทรมาสอบถามได้นะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับนี่เบอร์ติดต่อนะครับนี่เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ หรือว่าถ้าท่านไหนมีเวลานะครับ ก็มาชมสินค้านะครับที่ร้านนะครับที่ คลองถมเซ็นเตอร์กรุงเทพนะครับนะครับ ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ หรือกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ยมาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ